ในวันนี้นะครับ พี่จะมีภารกิจในการตามหา Upgraded Titan Drill Dragon นะครับ แน่นอนว่าก่อนจะไปเริ่มคลิปเหมือนเดิมขอดูดดวงคนดูสักหน่อยละกัน อ่ะ กดรับเลยแล้วก็ตอนนี้มีสว่านอยู่ ห้าพันแปดร้อย เนาะ ก็สุ่มได้ประมาณ สิบ กว่ากล่องนะครับ สิบเก้ากล่องโดยประมาณเนาะ rate ออกก็น้อยน้อยตัวเนี้ย ประเด็นคือค่าแลกกล่องก็เยอะเยอะ <laughs> มา เดี๋ยวเรามาสุ่มให้หมดเลย ทุกคนจำไว้นะครับว่าถ้าวันที่พี่ดวงซวย แปลว่าคนดูจะดวงดีเว้ย เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูดวงพี่กันเลยดีกว่า เมื่อวานก็ทำการเปิดไป สามสิบ กว่ากล่องนะครับ ออกแต่ epic mythic ไม่ออกสักตัว วันนี้เรามี สิบเก้ากล่องนะครับ อ่ะ จัดไปอีก แปด กล่องเป็น สิบหก กล่อง อู้ไอ้กล่องบวมใหญ่ๆนี่ไม่ต้องบวมก็ได้นะ <laughs> ถ้าบวมแล้วจะออก epic ก็อย่าบวมเลยขอร้อง มันดูเหมือนให้ความหวัง โอเคเลย สิบหก กล่องเค็มๆ หัวจะปวด ไหนดูตอนนี้เหลืออีก สาม กล่อง เอาวะ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง มา ฮึบ อืบโอเคเลย สิบเก้ากล่อง epic รวมๆเนี่ยเปิดเกินร้อยแล้วนะ <laughs> ที่เราเปิดกันมานี่ก็สามคลิปแล้วเนาะ ไม่ออก mythic ได้ไงวะร้อยกว่ากล่องเนี่ย แม่งแปลกๆแล้ว แน่นอนครับว่าการที่เราจะหา Upgrade Titan Drill Dragon โดยที่ไม่มีตัวละครก็ต้องมาที่โอไฮโอ แต่พี่ไม่ชัวร์ว่าว่าไอตัวเจ้ามังกรเนี่ย พี่ขอเรียกว่าเจ้ามังกรแล้วกันเนาะ มันจะมีหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรอรับชมแล้วกันนะฮะ ซึ่งปกติโอไฮโอมันจะมีทุกตัวละครเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า และที่สำคัญคือพี่ไม่รู้ว่าเงินในการลงเท่าไหร่ด้วย เอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอฝากร้านซื้อตัวละครราคาถูกๆไว้ด้วยนะครับ หาซื้อตัวละครราคาถูกปลอดภัยต้องนี่เลย Bew PaKorn ช็อปยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น มีสินค้าและบริการต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย อย่าง Toilet Tower Defense นอกจากจะมี gem ขายในราคาถูกก็ยังมีตัวละครให้ซื้อถูกๆด้วยนะ โดยเริ่มต้นราคาถูกเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้น และยิ่งเป็นตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าซื้อผ่านเว็บถูกกว่าแน่นอน อย่างเช่น Titan Beach Ball Man ก็ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเอง และตอนนี้นะครับ Anime Defender มีบริการให้เลือกเยอะมากๆเลย ซื้อ game pass ผ่าน Bew PaKorn ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ และตอนนี้ตัวละครเองก็มีให้เลือกซื้อหลายตัวแล้วนะ มีอัปเดตเรื่อยๆเลย อย่าลืมนะครับ ซื้อของดีราคาถูกปลอดภัยต้อง Bew PaKorn เท่านั้น เฮ้ยทำเป็นเล่นไปวันนี้พี่มากระดวงนะเว้ย อย่างน้อยมาถึงแค่ wave สามก็ได้ซันต้าสองตัว easy easy ตัวละครที่พี่ใช้หลักๆ น่าจะเป็นพวก spawner เนาะ เพราะว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการหาค่อนข้างนานนะครับ อย่างเนี้ยพี่ก็วาง Engineer นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากวางเจ้า Drill Helicopter ที่เราเพิ่งรีวิวไปนะครับ ตัวนั้นมันค่อนข้างโกงเนาะ ใช่ฮะ ซึ่งเอาเป็นว่าไอคลิปอย่างเงี้ยมันน่าจะนาน เดี๋ยวพี่ขอทำการตัดแบบข้ามๆแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็ที่หลายๆคนถามหาเรื่องไอ้ map อะไรวะ Toilet Legacy Defense แม่งเป็น partner แต่จำชื่อ map ไม่ได้ <laughs> แบบนั้นน่ะคือเมื่อวานเขาพยายามให้เราเปิดเข้าไปดู bug แล้วก็ใครที่ไปแจ้ง bug ใน Discord ก็ได้รางวัลด้วยนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะครับ บางอันมัน bug ซ้ำกันที่เขามาแจ้งก็จะอดรางวัลได้แค่คนแรกนะครับ ขนาดพี่เป็น partner ยังมีปัญหาเลยตอนเนี้ยมันมีปกติ partner มันจะมีรูปไฟบนหัวเว้ยแต่บัญชีพี่อะรูปไฟไม่ขึ้น ก็รอเขาแก้นะครับผมไปเรากลับมาที่หาตัวละครต่อ นี่มัน มันเผา <laughs> ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ พี่จะเรียกตัวนี้ว่ามันเผาตลอดเลย คือดีไซน์เหมือนมันเผามากเว้ย ลองดูรูป เนี่ยดูยังไงก็มันเผาเว้ย <laughs> คือถ้าเห็นมันเผาตามป่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เว้ย แต่ก็ อือฮึเป็นสว่านนะครับ ไอตัวเนี่ยคือสามารถแบกแบบชิวๆสบายๆ โดยที่เสียเวลานะ เน้นคำว่าเสียเวลาเพราะว่าใช้ในการ spawn เนาะ มันก็จะตอบโจทย์เราในตานี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาเจ้าไท Upgrade Titan Drill Dragon นะฮะ เอาว่ะ ตัวทำเงินก็ได้ไวด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการกดหาอีเจ้าสว่านมังกรรัวๆเลยแล้วกันนะครับ ทำไม ทำไมกันนะ ตัวที่อยากได้มันคืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไมถึงเป็นร่างนี้ <laughs> โคตรแย่ โคตรแย่เลย เนี่ยกดมาหลาย wave นะ ยังไม่ได้ได้แต่ไอตัวเนี้ย ได้มาหลายตัวเลยนะ ประเด็น เดี๋ยวดูกดกดอีกแป๊บเดียวแม่งก็โผล่มาอีกตัวหนึ่ง คือร่าง Upgrade Titan Drill เนี่ย เนี่ย มาอีกแล้ว มาโคตรบ่อยเลย เฮ้อ ขอเป็นร่างมังกรได้ไหม รู้สึกดวงไม่ค่อยดีเลย มา เดี๋ยวอัพซันต้าไปก่อนแล้วกันนะครับ อัพ อัพ ฮะ what what the fuck นี่ อะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> จะมีใครมันดวงซวยกดสองครั้งแล้วแบบ fail สองครั้งวะ คิดสภาพดิ ถ้าสมมติเราไปอัพตัวราคาที่ใช้เงินหลักหมื่นแล้วมัน fail สองครั้งนี่แม่งเศร้าจัดเลยนะ โอ้โห อันนี้ก็มา Upgrade Titan คอก <laughs> มาทุกตัวนะฮะ ยกเว้นเจ้าแย้มังกรของเรานะครับ ฮ่ากดต่อนะครับ กดสุ่มยาวๆเลย wave สิบสี่แล้วอู้ อ้าว อ้าว เอาวางไม่ได้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว เอ้ยทำไมมันกดคลิก กดคลิกวางตรงไหนก็ไม่ได้เลย เอ้ย อย่าบอกนะว่ามัน bug จากตอนที่พี่กดสลับจอไปเมื่อกี้ เอ้ย <laughs> เอ้ย วางไม่ได้จริงนะเนี่ย หรือว่าน้องตัวใหญ่จนกดไม่ได้ แต่ถ้าปกติมันวางไม่ได้เพราะกดไปมันจะหายเลยปะ เอ้ย ชิบหายแล้ว เอาไงดี เอาไงดีนะ <laughs> โอ้แย่แล้ว หรือว่าลองสุ่มใหม่ไหม เอาเป็นว่าถ้ามันมีตัวนี้แล้วก็อาจจะสุ่มได้ตัวต่อไปเนาะ เฮ้อ พี่ละเสียใจจังเลย เดี๋ยวขอทำการกดสุ่มใหม่แล้วกันนะครับ เอ๊ะ ทำไมวางไม่ได้ แต่ตรงนี้วางได้ ทำไมกันนะ เดี๋ยว <laughs> ทำไมบนพื้นปกติวางไม่ได้วะ หรือว่าตัวมันอ้วนไปแล้วไม่มีพื้นที่ให้วางงง งงไปหมดเลย โอ้โห ดีไซน์พี่แกอลังการมากนะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ย damage ห้าพัน ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ slow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี skill ให้กดด้วยแต่ว่ายังไม่กดแล้วกัน แล้วก็สามารถป้องกันได้ สามสิบ ทีนะฮะ โอ้ เอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่อง แล้วก็ใช้เงิน แปดพัน ในการขึ้นเลเวลสองนะครับ ดีไซน์ตัวละครนี่ดีกว่าร่างแรกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ก็ เป็นห่างเนาะ <laughs> ถ้าใครจำคลิปพี่ได้ตอนที่พี่รีวิวเจ้า Upgraded Titan Drill Man ตัวเนี้ย พี่มองเป็นกระจูเว้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาขึ้นเลเวลสองเลยแล้วกันนะครับ เลเวลสอง อ่ะ โอ้โห พลาดไปทีนึงนะครับ ก็เลเวลสองวงโจมตีเป็นสามวงนะครับ พี่ไม่ถูกชะตากับตัวละครที่วงเยอะเลย เลเวลสองเนี่ยมี damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า slow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะจะกดอัพเลเวลพลาดเลเวลละครั้งไม่ได้นะเว้ย เมื่อกี้คือเสีย หมื่นสองพัน ฟรีเลยพอเลเวลสามนะครับ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยเพิ่มสว่านมาที่มือขวานะฮะ แล้วก็ damage สองหมื่นห้าพัน ระยะ เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า slow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ในการขึ้นเลเวลสี่นะครับ พอเลเวลสี่นะครับ ดีไซน์ตัวละครนี่ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเนาะ แต่ว่าวงโจมตีจะมีวงข้างหน้าขึ้นมาด้วยนะ เป็นสีส้มๆนะครับ damage สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ระยะ หกสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า แต่ว่า slow จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้เงิน สองหมื่น ในการขึ้นเลเวลห้านะครับ มีหลายเลเวลแฮะ ดีไม่ดีนี่น่าจะมี หกเจ็ด เลเวลเลยปะเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเก็บเงินกันยาวๆนะครับ สองหมื่น wave ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ เงินก็พออัพขึ้นเลเวลห้าแล้ว อย่าพลาดนะเว้ย เออ เลเวลห้า damage สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ระยะ เจ็ดสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ระยะนี่ถือว่าไกลมากเลยนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสุ่มหาเจ้า ดี เจ ที วี Man กับ Chief Cogman ด้วย เพราะกลัวว่าจะไม่เห็น buff ตอนสูงสุดเนาะ อ่ะ พี่ได้ ดี เจ ที วี Man แล้ว แต่ว่าเดี๋ยววางไว้ก่อนละกัน ยังไม่อัพนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววงไปโดนเนาะ เอ้ย แต่ Chief Cogman เนี่ยหาไม่ได้เลย พี่ว่าพี่ไปขายเจ้า Upgraded Titan Drill Man ดีกว่า แล้วก็ได้ สองหมื่นห้าพัน มาอัพ อัพขึ้นเลเวลหกนะครับ สองหมื่นห้าพัน เลเวลสุดท้ายละ damage ห้าหมื่นห้าพัน ระยะ แปดสิบ cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงเนี่ยดีไซน์พี่ดูไม่ออกเลย พี่ดูออกแค่เลเวลเดียวที่มันเพิ่มสว่านขึ้นมา เป็นตัวละครที่ damage ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ข้อดีของมันน่าจะเป็นเรื่องของ cooldown ปะ cooldown มัน ศูนย์จุดสองห้า นี่ถือว่าเร็วมากเลย รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอไปหาตัว buff เพิ่มระยะก่อนละกัน โอเคครับ หลังจากที่ได้ buff ทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มาดูสรุป status ดีกว่า ก็ damage เพิ่มเป็น หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ เก้าสิบสอง cooldown ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี พี เอส หรือ damage ต่อวินะครับ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น่าจะถือว่าเยอะเกือบสุดใน map เลยปะวะ หรือหรืออาจจะเยอะสุดก็ได้ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน ส่วน skill ก็ยังไม่ได้ลองกดใช้สักครั้งนะครับ ส่วนรูปแบบโจมตีเนี่ยน่าจะเหมือนตอนร่างแรกเลย คือดึงเข้ามากินแต่ว่าติดสถานะเผาไฟนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมากด skill ดีกว่า skill ทำอะไรได้วะ skill ทำอะไรได้วะ เอยหรือว่าจริงๆต้องอยู่ในวงเนี่ยไม่ทันแล้วด้วย ก็หลักๆเนี่ยเป็นการดึงเข้าไปเนาะแต่ cooldown เนี่ยถือว่าเร็วมากสรุปโหดไม่โหดวะตัวเนี้ยทำไมส่วนตัวพี่รู้สึกไอตัว Upgrade Titan Clockman มาดูมีประโยชน์มากกว่า อาจจะเพราะว่าตัวนั้นมันมี skill หยุดเวลาเนาะแต่ skill ตัวนี้พี่ไม่ชัวร์ว่ะว่ามันสรุปคือยังไงไง แต่รวมๆก็ถือว่า damage ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวลองดูว่าตอนตีบอสเลือดสองล้านห้าจะเป็นยังไงนะครับ ไหนดูสิ อ่ะดึงเข้ามากัดก็ โอ้ทำไมกัดแล้วต้องสะบัดรอบตัว กัดทีนึงประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าแรงมากเกือบประมาณหนึ่งล้านห้าแสนเลยนะแต่ก็ ทำไมมันต้องหมุนรอบตัววะ <laughs> เนี่ยกัดแล้วหมุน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 แรงนะแรงแรง ก็รวมๆประมาณนี้ละกันพี่มารีวิวในโอไฮโอเพราะว่าดูจากวาสนาแล้วน่าจะสุ่มไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ